OKX นะครับทำการโปรโมทเหรียญ LUNA โดยเฉพาะ LUNA Classic อย่างเต็มที่เลย รายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วย
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามารับชมนะครับใน ข่าวของ LUNA นะครับ โดยกระดาน OKX นะครับได้ทำการดัน LUNA อย่างเต็มที่ เต็มสุดกำลังเต็มเหนี่ยวนะครับ ให้คนเข้ามาเทรดเนี่ยเข้ามาเทรดเยอะๆ ก็เลยทำการเปิดเขาเรียกว่า กระเป๋าหรือการเทรดแบบ Margin นะครับ หรือการออมอะไรพวกนี้ ตรงนี้จะมีผลอย่างไรนะครับจริงๆคือไม่ได้มีผลมากแหละ แต่ว่าทางกระดานเนี่ย เขาพยายามสนับสนุน LUNA อย่างเต็มที่คือสามารถที่จะเอาเหรียญเนี่ยนะครับที่คุณต้องการเนี่ยมาเทรด LUNA ได้นะครับโดยการสับเปลี่ยน ค่าเงินต่างๆที่เขากำหนดเอาไว้นะครับซึ่งตรงนี้มันจะ มีการยืมด้วยนะครับที่จะเกิดขึ้นหมายความว่าถ้าเกิดคุณจะเทรด LUNA ได้จำนวนนี้ นะครับคุณจะสามารถยืม LUNA ได้มากกว่ากี่เท่าตามกระดานกำหนด ก็หมายความว่า กระดานเนี่ยนะครับตั้งใจที่จะทำให้คนเนี่ยมีความสนใจนะในการเทรด LUNA มากขึ้นนะครับมั่นใจ ว่า LUNA มาแน่ นะครับฉะนั้น ใครจะกล้าเสี่ยงไหมนะครับในการอัดเงินเข้าไปแล้วยืมเงินจากกระดานเข้าไปนะครับเพื่อจะเทรด LUNA ก็เพื่อว่าจะทำให้ เขาเรียกว่า Market Cap ของ LUNA เนี่ยขยายใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ ผมก็คิดว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับคือคนที่ต้องการจะเทรดเนี่ย ได้ทำการยืม LUNA เนี่ยเข้ามาเทรดมากขึ้นในการกู้ยืมนะครับเพื่อจะเพิ่ม LUNA อันนี้ถือว่าเป็นการเพิ่ม Market Cap ด้วยแสดงว่ากระดาน OKX เนี่ยให้ความมั่นใจสำหรับผู้เทรดแล้วว่า Luna Classic นะ ปลอดภัย นะครับหมายความว่า คุณทำการเทรดเนี่ย ฉันรับรองเครดิตตัวนี้ให้ว่าปลอดภัยและดีด้วย นะครับแล้วก็คนที่ต้องการที่จะ เทรด LUNA นะครับก็มีความมั่นใจมากขึ้นเพราะเมื่อก่อนเนี่ย คนเน้น LUNA เป็นการเก็งกำไรนะครับแบบว่าขึ้นเท่าไหร่ขายเมื่อนั้นขึ้นเท่าไหร่ขายเมื่อนั้น แต่ LUNA ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับหลังจากที่ CZ เนี่ย ได้ซื้อพนักงานของ LUNA ของ TERRA นะครับ คนที่เก่งๆไปเนี่ยผมว่าค่อนข้างมากเลย คล้ายๆกับเป็นแบบ Take Over นะครับแล้วก็ แนะนำนะครับให้ พนักงานที่เก่งๆมาอยู่กับตนเองนะครับพัฒนาเหรียญ ตัวของ BNB นะครับที่จะทำให้ BNB มันโต นะ งั้น CZ เขาเห็นตรงนี้แล้วนะครับเขาก็เลยพยายามที่จะ พัฒนา Luna Classic อย่างเต็มที่นะครับสังเกตเขาซื้อเหรียญนะครับ2ใน3ของ Luna เลย นะครับงั้นเรารอนะครับว่า Binace เนี่ยจะเปิด Margin ไหมนะครับเพราะเขาซื้อเหรียญไปเยอะนี่ ถ้า Binace เปิด Margin นะ ผมว่าข่าวนี้มีเฮนะครับ ขนาด OKX นะครับยังเปิดแล้วอ่ะ แล้วทำไม Luna Classic นะครับมันจะ never die นะครับคือมันไม่ตายแน่นอนละตอนนี้ทุกคนก็เริ่มรู้แล้วนะครับว่ามันเป็นเหรียญมีมคนกำลังเก็งกำไรนะครับฉะนั้นผมเชื่อว่ามันจะมี wave อย่างน้อย1 wave หรืออาจจะเป็นการขึ้นแรงครั้งเดียวจบเลยก็ได้ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าเป็น wave นะครับ หมายความว่าอาจจะต้องถือนานหน่อย นะครับแล้วก็ศูนย์เนี่ยอาจจะรอบนี้อาจจะหาย1หรือ2ตัว ต้องดูกันนะครับว่ามันเป็นไปได้ขนาดไหนโอเคดันมาอย่างนี้แล้วนะครับคุณสามารถกู้ยืมเงิน เพิ่มนะครับเพื่อจะมาเทรด Luna คุณสามารถกู้ไปได้กี่เท่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกำหนดอีกที นะหมายถึงว่าเขาพยายามเพิ่ม Market Cap ของ Luna เนี่ยอย่างเต็มที่เลยนะครับใครก็ได้ยืม Luna ฉันไปทีแล้วมาทำการเทรดเพิ่มให้หน่อย เพื่อราคาของ Luna นะครับจะได้ขึ้นไปหน่อยนะเพราะตอนนี้ผมเชื่อว่าเมา เริ่มซื้อ Luna มากขึ้นเขาเห็นตรงนี้นะครับคนมั่นใจมากขึ้นว่ามันจะไปเอาแหละเมื่อมั่นใจมากขึ้นนะครับแต่ว่าคนยังใช้เงินจำกัดอยู่ เนื่องจากว่า สถานะเศรษฐกิจตอนนี้ยังไม่ดีแล้วก็สภาวะสงครามนะครับ ก็ออกมาบอกอย่างนั้นนะครับทำให้คนหลายคนก็ไม่กล้าลงเงินที่จำนวนเยอะ แต่เอาล่ะนะครับกระดานให้ท้ายมาอย่างนี้แล้ว ใครอยากที่จะใช้บริการอัดให้เต็มที่เลยนะครับ รับรองนะครับคุณจะเป็นฮีโร่นะครับของ ชุมชนของ Luna นะครับในช่อง Coin New Moon เลยนะครับอัดมันเยอะๆนะครับ ส่วนขึ้นหรือไม่ขึ้น อันนี้ผมไม่รู้ นะครับแต่ผมเชื่อว่าอย่างน้อยต้องมี wave สัก wave หนึ่ง แล้วเป็นเรื่องของคุณเลยนะครับที่จะทำการ จัด Luna อย่างเต็มที่นะครับเราก็หวังว่า Luna Classic เนี่ย จะไปด้วยกันนะครับและพยายามที่จะดันราคาไปด้วยกันเอาให้ด้วยกันนะครับอย่าเพิ่งขายเร็วเกินไปอย่าเพิ่งหาบทสรุปเร็วเกินไปว่าราคาไปแค่นี้ฉันจะพอใจละ บางทีเนี่ยมันอาจจะผิดคาดนะครับจากราคาที่คุณพอใจมันพุ่งไปมากกว่านี้แล้วคุณจะเสียดาย ฉะนั้นทุกคนคิดก็คิดแบบนี้นะครับว่าพุ่งเมื่อไหร่ขายพุ่งเมื่อไหร่ขาย แล้วปัญหาคือว่า คนก็คิดแบบเดียวกันนะครับทำให้ Luna เนี่ย ราคาส่วนหนึ่งไม่ได้มีการขยับเพิ่ม แต่เอาละนะณตอนนี้เราต้องดูต่อไปนะครับเรื่องข่าวด้วยเพราะว่าทาง Do Kwon เนี่ย ยังคงต้องใช้หนี้นะครับไม่ใช่ใช้หนี้แหละ ก็เขาเรียกว่าเสียค่าปรับนะครับเรื่องของค่าภาษีเนี่ย70กว่าล้านนะครับดอลลาร์เลยทีเดียวฉะนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเข้ามาปั่น LUNA หรือเปล่า มันต้องปั่นนะมันต้องปั่นนะครับเราก็หวังให้มันปั่นนั่นแหละ โอเคข้อมูลประมาณนี้นะครับ และสำหรับวันนี้เราก็ฝาก ทุกท่านที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเราก็มีหลายช่องทางนะครับช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจนะครับเดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้และย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลของการลงทุนนะครับแล้วเรามีกลุ่ม Luna ด้วยทักมาที่เพจได้เลยและเรามีอีกหนึ่งสปอนเซอร์นะครับชื่อ MC Miner Service เป็นการบริการเกี่ยวกับเครื่องขุดนะครับพอการบริการเกี่ยวกับเครื่องขุดเนี่ยก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ย สามารถที่จะ ขุดเหรียญคริปโตได้ นะครับแล้วก็คุณจะสามารถฝากขุดกับเหมืองเขาก็ได้ ก็ทักเข้ามาที่เพจนะครับแล้วส่งลิงก์กับ QR Code ให้และสำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่า Luna นะครับโดยเฉพาะ Classic เนี่ยจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
He's been playing around the cave.
Yeah.
Yeah, find some ground.
Okay, and just measure how long
No, the diameter.
The diameter.
How round it is.
All right, okay, I'll do that now.
Thanks, I'll wait.
All right.
Thanks.